สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์โพสต์เฟซบุ๊กกันค่ะก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า k m MM k t h หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันไปได้เลย ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บปัมไลย์ปั๊มผู้ที่ตามทุกแพลตฟอร์มของเซสโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกฝันใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ เราจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG t i k t o k Twitter t e l e g r กมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ เพดดื่นนอๆนๆท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรับผ่านยืนยันรับผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่นใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หนาเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube i g t i k t o k Twitter t e l e gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไล และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น a c e b o o k นะคะกดกันไปได้เลยค่ะหมดมูบริการตรงนี้นะคะเลือกเป็นเพิ่มแชร์โพสนะคะก็จะอยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะคะ บริการตรงนี้มีอยู่หลากหลายมากมายหลากหลายบริการเลยค่ะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะมีทั้งตัวรับประกรันไม่รับประกรันนะคะและความเร็วและอื่นๆที่แตกต่างกันไปนะคะเราเลือกเป็นสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งตรงนี้นะคะคาอธิบายตรงนี้เพื่อนเพื่อสามารถอ่าน้เข้าใจก่อนได้ค่ะเป็นรายละเอยียดของเรื่องของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นตัวรับประกรันความเร็วและคุณภาพนะคะสามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกกันได้เลยจากตัที่องการจะใช้บริการนะคะขอเป็นโพนี้ละกันนะคะ กต้องเวลาก่อนเข้ามานะคะยอดเดิมไม่มีนะคะยอดแชร์คัดลอกลิงกแล้วนํามาวางกันได้เลยค่ะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะใส่กันไปหนึ่งร้อยนะคะในราคาสามบาทกดส่งกันไปได้เลยค่ะระบบก็ไเด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไปดูที่หน้าประัาิการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของพืนเองทั้งหมดเลยที่เคาได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะในส่วนด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเพื่อเองเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่มีปัญหาติดเงินไม่เข้ายอดไห์ไม่ขึ้นสามารถนําเลขออเดอร์จากด้านหน้าตรงนี้ส่งให้อดมินกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยค่ะแต่เราออเดอร์นะคะจะมีรายละเอียดบอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อเข้าใช้จ่ายและตัวลิงก์ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้าหนีกันเลยนะคะ สถานะตอนนี้รอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน q ิวโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอนเงินตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะไปดูตัวอ่างเปากันนะคะตัวอ่างเป่าเวเลตตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างสองอ่างเป่าของทูมันนี่เวเลตนะคะตัวนี้ ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในหน้าตัวคริปโตตัวนี้สําหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บซาตูนิกรสามารถนําคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น5%กันเลยนะคะไปดูที่หน้าตัวเชื่อๆกันนะคะ ตวชเลยตรงนี้นะคะคาะเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้าย่อไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือลกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนําเบกออเดอร์มาวางกระถุนได้เลยค่ะก็้ปัญหาเรื่องใดก็กดกไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับพรเพื่อนท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินย,นยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่น้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของพ c และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะกินลองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะตอนนี้นะคะยอดแชร์โพสเฟ b บุ๊กึ้นกันไปแล้วเพื่อนเพื่อท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ k m MM k t h กดผ่านลิงก์จากด้านล่างมาได้เลยนะคะเว็บไซต์ตัวนี้นะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากเลยนะคะและมีบริการมากมายหลากหลายบริการเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปด้านในได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ